เมื่อควันสีขาวลอยขึ้นจากปล่องควัน
ข้าพเจ้า ขอประกาศให้พวกท่านทราบว่า เรามีพระสันตะปาปาองค์ใหม่แล้ว เป็นผู้น่าเคารพยิ่ง และทรงเกียรติสูงสุดของพระศาสนจักรคาทอลิก ทรงมีพระนามว่า พระคาร์ดินัลคาโรลวอยติวา
พวกเขาได้เรียกพ่อมาจากประเทศที่ห่างไกล พ่อคงต้องอธิบายเป็นภาษาอิตาเลียน ซึ่งเป็นภาษาของพวกท่าน ภาษาอิตาเลียนของพ่อนั้น ถ้าพ่อพูดผิดไปบ้าง ก็แก้ไขให้พ่อด้วย พ่อรู้สึกกลัวที่จะรับตำแหน่งนี้ แต่พ่อก็น้อมรับด้วยจิตตารมณ์ความนบนอบ ต่อพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า และไว้วางใจเป็นที่สุดในพระมารดาของพระองค์ แม่พระผู้ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด
พระสันตะปาปายอห์นปอลที่2เสด็จไปประเทศคอมมิวนิสต์โปแลนด์ ประเทศที่พระองค์ทรงรัก แต่ยังไม่มีสันติและเสรีภาพ เพราะยังอยู่ภายใต้ระบอบการปกครองของโซเวียต ประชาชนชาวโปแลนด์ยังมีความเชื่อมั่นคงเป็นพื้นฐานควบคู่ไปกับความรักชาติ บุคคลผู้หนึ่งซึ่งมีชีวิตตั้งแต่เด็กที่นี่ เป็นกวี เป็นกรรมกร ได้รับการต้อนรับและแสดงความยินดีจากฝูงชนอย่างล้นหลาม ด้วยเสียงเพลง ซึ่งเนื้อร้องแสดงถึงความรักต่อท่าน ที่จัตุรัสกลางเมือง ที่มีสัญลักษณ์ของการปกครองโดยคอมมิวนิสต์ พระสันตะปาปาทรงตรัสกับฝูงชนกว่า2 ล้านคน
ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไม่มีหนทางที่จะปฏิเสธพระเยซูเจ้า ทุกหนแห่งในโลกนี้ เส้นแวงเส้นขวางทางภูมิศาสตร์ การปิดกั้นพระเยซูเจ้า ไม่ให้มีบทบาทในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์กับมนุษย์ ปราศจากพระองค์เราจะไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศโปแลนด์
พระสันตะปาปาทรงตรัสด้วยคำพูดอันทรงพลัง ผลักดันปลุกเร้าตามพระวรสารและปลุกมโนธรรมให้ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ผู้เดินเคียงข้างพระสันตะปาปาคืออาจารย์ของพระองค์ พระคาร์ดินัลสเตฟาน วินซินสกี้ ประมุขของพระศาสนจักรในโปแลนด์ พระสันตะปาปาทรงจุมพิตแผ่นดินเกิดของพระองค์อันเป็นการสิ้นสุดการเสด็จเยือนโปแลนด์
จงเปิดพรมแดนของประเทศ รวมทั้งระบบเศรษฐกิจการเมือง จงอย่ากลัว
นี่เป็นเสียงเรียกร้องจากองค์พระสันตะปาปายอห์นปอลที่สองที่ประสงค์จะกระตุ้นและปลุกเร้าประชากรของพระองค์ เปรียบเสมือนคำขวัญในภารกิจหลักตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของพระองค์ เป็นคำตรัสที่สามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประดุจดังประกายไฟที่จุดไฟแห่งความรักให้เกิดขึ้นในโลก
จงปล่อยให้พระเยซูเจ้าตรัสกับมนุษย์
พระสันตะปาปาทรงตอบคำถามของนักข่าวเรื่องที่พระองค์ตัดสินพระทัยไปออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเป็นส่วนหนึ่งของวัดที่ต้องดูแล บางเขตอยู่ห่างไกลกันดารบางวัดมีพื้นที่กว้างถ้าไม่มาเยี่ยมจะบกพร่อง ที่พ่อมาครั้งนี้เป็นเพราะอยู่ห่างไกล
ที่กรุงโรม ในวันพุธที่ 13 พฤษภาคม ปี 1981 ขณะที่พระสันตะปาปาทรงหยุดเพื่ออุ้มเด็กและอวยพร มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด นัดหนึ่งถูกที่มือ อีกนัดหนึ่งถูกที่ท้องของพระองค์ ไม่มีใครอยากเชื่อว่าเป็นจริง เพราะนี่นับเป็นครั้งแรกที่มีการลอบสังหารพระสันตะปาปา ภาพพระสันตะปาปาถูกยิงได้รับบาดเจ็บได้เผยแพร่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก ทำให้โลกนี้น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง มือหนึ่งได้ลั่นกระสุนแต่อีกมือหนึ่งเบี่ยงเบนวิถีกระสุน ซึ่งหมายถึงมือแม่พระที่ฟาติมา ทำให้กระสุนไม่ถูกอวัยวะสำคัญถึงแก่ชีวิต พระสันตะปาปาเสด็จออกจากโรงพยาบาลเจเมลลี่ด้วยพระพักตร์ผ่องใส สงบยิ้มแย้มโบกมือทักทายฝูงชนที่เฝ้ารอพระองค์ด้วยความรักและห่วงใย ระหว่างที่ทรงพักฟื้นรักษาตัวทั้งโลกหมดกังวลสบายใจ พระสันตะปาปาทรงให้อภัยผู้ที่ลอบสังหารและเสด็จเยี่ยมเขาถึงในคุกที่กรุงโรมในเวลาต่อมา ในที่สุดหลังความวิตกกังวลเศร้าหมองผ่านไประฆังดังขึ้นอีกครั้งเพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบว่า พระสันตะปาปาพร้อมที่จะเดินทางไปพบปะผู้คนในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนที่สิ้นหวังซึ่งน่าสงสารที่สุด รถที่ประทับขณะเสด็จเยี่ยมและทักทายสัตบุรุษเป็นรถกันกระสุนกระจกหนาใส แต่พระองค์ไม่ถือให้เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อครั้งเสด็จเยือนประเทศไนจีเรียนั้นพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางฝุ่นและอากาศที่ร้อนจัด ในทวีปแอฟริกา พระสันตะปาปาทรงชื่นชมเสียงเพลงและสีสันการแต่งกาย แอฟริกาเป็นต้นกำเนิดของมนุษยชาติที่เก่าแก่ที่สุด ชาวแอฟริกาภาคภูมิใจในมรดกวัฒนธรรมและจารีตประเพณีที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งแม้ต้องดำเนินชีวิตเยี่ยงทาสมรดกวัฒนธรรมทั้งหลายยังคงอยู่ แต่ก็อยู่ในอันตรายที่จะถูกคุกคามเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงรักเด็กๆมากเป็นพิเศษ ทรงกอดอวยพรและมักอุ้มมาสวมกอดแนบอกของพระองค์ เด็กๆเหล่านี้มีความน่ารักและทำให้โลกเป็นที่ซึ่งน่าอยู่ร่วมกัน จากคนผิวดำในแอฟริกาในปี 1987 พระสันตะปาปาทรงเดินทางไปพบคนผิวดำที่นิวออร์ลีนในประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อพระสังฆราชองค์หนึ่งได้กล่าวหาเรื่องการแบ่งแยกสีผิวในพระศาสนจักรโดยกล่าวว่าพระศาสนจักรมีผู้นำเป็นชนผิวขาว พระสันตะปาปาทรงรับฟังแต่ปฏิเสธคำกล่าวหานั้น พระองค์ทรงตรัสยืนยันชัดเจนว่า
ไม่มีพระศาสนาจักรของคนผิวขาว และไม่มีพระศาสนาจักรของคนผิวดำ แต่เป็นพระศาสนาจักรของทุกคน
ในเดือนกรกฎาคมปี 1989 ที่อาสนวิหารโรเซนฟิลเดนประเทศเดนมาร์ก พระสันตะปาปาทรงประทับร่วมพิธีทางศาสนานิกายลูเทอรัน แม้พระองค์ไม่ได้รับเชิญให้ตรัสอะไรระหว่างพิธี แต่พระองค์ทรงเป็นผู้ฟังที่ดีเพื่อที่จะเข้าใจ ปี 1993 ที่ประเทศลิทัวเนีย พระสันตะปาปาเสด็จเยี่ยมเนินไม้กางเขนที่วิลนีอุส ชาวลิทัวเนียปักกางเขนจำนวนมากบนเนินเพื่อแสดงถึงความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของพวกเขาหลังการล่มสลายของคอมมิวนิสต์โซเวียต พระองค์เสด็จเยี่ยมลิทัวเนียเป็นประเทศแรก บนเนินไม้กางเขน พระองค์ทรงเพ่งมองกางเขนใหญ่เป็นเวลานาน ปี 1991 ที่บราซิล พระสันตะปาปาทรงพบปะกับเด็กวัยต่างๆกันจำนวนมาก พวกเขาเป็นเด็กที่นักบวชคณะต่างๆรวบรวมมาจากท้องถนน
เด็กทุกคนมีความสำคัญ เขาจะถูกทอดทิ้งไม่ได้ และต้องไม่ถูกทอดทิ้ง ทั้งเด็กกำพร้าซึ่งไม่มีครอบครัวดูแล ทั้งเด็กที่อยู่ข้างถนน เขาจะต้องไม่ถูกผู้ใหญ่ใช้ให้ทำอะไรที่ผิดศีลธรรม พระสันตะปาปา วอนขอและขอร้องในนามของพระเป็นเจ้า และพระบุตรของพระองค์ที่เคยมีชีวิตเป็นกุมารน้อยเยซู พวกเด็กๆจะถูกฆ่าไม่ได้ และต้องไม่ถูกฆ่า พวกท่านต้องการให้เด็กๆมีความสุขใช่ไหม พวกหนูพระสันตะปาปาทรงรักมากที่สุด พวกหนู เป็นเพื่อนน้อยๆของพระเยซูเจ้า ที่เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยเราให้รอด ทรงบังเกิดเป็นเด็กเล็กเหมือนพวกหนู บอกพ่อสิ พวกหนู รักพระกุมารเยซูไหม
รักครับ
พวกหนู ต้องการให้พระกุมารเยซูอยู่ในใจหรือเปล่า พระสันตะปาปาทรงทราบดี แต่พวกหนูต้องตอบกับพระกุมารเยซูเอง ด้วยคำตอบที่น่ารักจากพวกหนูทุกคน
ผมอยากทราบว่าตอนพระองค์เล็กๆ พระองค์เคยชกต่อยเพื่อนๆผู้ชายไหมครับ
เคยสิ เคยตีเพื่อนผู้หญิงด้วย
พระองค์ชอบเด็กผู้หญิงที่มีหางเปียหรือไม่มีหางเปียคะ
พ่อชอบทั้งสองแบบเลย